ลองจินตนาการภาพนี้นะคะ เช้าวันหนึ่งคุณตื่นขึ้นมา เปิดประตูบ้านก้าวเข้าสู่รถยนต์ไฟฟ้าสุดล้ำ ที่จอดรอคุณอยู่หน้าบ้าน ไม่ต้องกังวลเรื่องน้ำมัน ไม่ต้องหาที่จอดให้ยุ่งยาก เพราะรถคันนี้รู้ใจคุณทุกอย่าง ขับเคลื่อนเองพาคุณไปยังที่หมายได้อย่างปลอดภัย แถมยังเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมอีกต่างหาก ฟังดูเหมือนหลุดมาจากหนังไซไฟใช่ไหมคะ แต่บอกเลยว่านี่ไม่ใช่แค่ความฝันอีกต่อไปแล้วค่ะ เพราะอนาคตที่ว่านี้กำลังขับเคลื่อนมาถึงตรงหน้าเราอย่างรวดเร็ว และที่สำคัญ เราในฐานะนักคิดมั่งคั่ง สามารถเป็นส่วนหนึ่งของอนาคตอันน่าตื่นเต้นนี้ได้ง่ายกว่าที่คิดด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Wealth Thinker ตอนนี้ช่องเรามีระบบสมาชิกแล้ว กดปุ่มสมัครใต้คลิป คำเตือน เพื่อการศึกษาเท่านั้น ไม่ใช่คำแนะนำการลงทุน โปรดตัดสินใจด้วยตนเอง การลงทุนมีความเสี่ยง เรามาเริ่มกันเลย ตอน DRIV แค่คลิกเดียว เปลี่ยนคุณเป็นเจ้าของอนาคต รถยนต์ไฟฟ้า และรถอัจฉริยะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้หญิงจะชวนทุกคนมาส่องเทรนด์ที่กำลังมาแรงแซงทุกโค้ง เป็นเทรนด์ที่จะเข้ามาเปลี่ยนโลกของเราไปอย่างสิ้นเชิง และที่สำคัญคือ มีโอกาสทางการลงทุนที่หอมหวานซ่อนอยู่ นั่นก็คือ โลกของรถยนต์ไฟฟ้า EV และเทคโนโลยี ยานยนต์อัจฉริยะ หรือที่เราเรียกรวม รวมว่า Smart Automotive Technology ค่ะ หลายคนอาจจะเคยได้ยินคำว่า รถยนต์ไฟฟ้ามาบ้างแล้ว หรือบางคนอาจจะเห็นรถ EV วิ่งกันเต็มท้องถนน เริ่มคุ้นเคยกับสถานีชาร์จ แต่บางคนก็อาจจะยังคิดว่า เอ๊ะ มันเป็นเรื่องไกลตัว หรือเป็นของเล่นคนรวยหรือเปล่า บอกเลยว่าไม่ใช่แล้วค่ะ ตอนนี้มันเป็นกระแสหลักที่กำลังเติบโตแบบก้าวกระโดดทั่วโลก และจะกลายเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตประจำวันของเราอย่างแน่นอน และที่น่าสนใจไปกว่านั้น คือเราไม่จำเป็นต้องเป็นนักลงทุนที่เชี่ยวชาญด้านเทคโนโลยี หรือต้องมานั่งเลือกหุ้นรายตัวของบริษัทรถยนต์ไฟฟ้า หรือบริษัทผลิตแบตเตอรี่ให้ยุ่งยากเลยนะคะ เพราะวันนี้หญิงมีตัวช่วยเด็ดที่จะทำให้คุณเป็นเจ้าของอนาคตของอุตสาหกรรมนี้ ได้ง่ายๆ เพียงแค่คลิกเดียวเท่านั้นค่ะ นั่นก็คือ DRIV หรือชื่อเต็มๆว่า Global X Autonomous and Electric Vehicles อี ที เอฟ นั่นเองค่ะ ฟังดูซับซ้อนใช่ไหมคะ อี ที เอฟ คืออะไร อธิบายง่ายๆเลยนะคะ อี ที เอฟ หรือ Exchange Traded Fund ก็เหมือนกับตะกร้าหุ้นใบหนึ่งค่ะ แทนที่เราจะต้องไปเลือกซื้อหุ้นของบริษัทรถยนต์ไฟฟ้า บริษัทผลิตแบตเตอรี่ บริษัทชิปเซ็ตสำหรับรถยนต์อัจฉริยะ หรือบริษัทซอฟต์แวร์ ขับเคลื่อนอัตโนมัติทีละตัวเนี่ย เจ้า DRIV เนี่ยแหละค่ะ คือตะกร้าที่รวมหุ้นของบริษัทชั้นนำทั่วโลก ที่เกี่ยวข้องกับอุตสาหกรรมเหล่านี้ ไว้ให้เราแล้วเรียบร้อย เหมือนเราซื้อของเหมาเข่งได้ในราคาเดียว และยังเป็นการกระจายความเสี่ยงไปในหลาย ๆ บริษัทด้วยค่ะ ไม่ต้องกังวลว่าถ้าบริษัทใดบริษัทหนึ่งสะดุดตะกร้า เราจะล้มหมด ทีนี้ เรามาเจาะลึกกันดีกว่าค่ะ ว่าทำไมอุตสาหกรรมรถยนต์ไฟฟ้า และยานยนต์อัจฉริยะถึงเป็นเทรนด์ที่เราไม่ควรมองข้าม และทำไม DRIV ถึงเป็นเครื่องมือที่น่าสนใจสำหรับนักคิดมั่งคั่งอย่างเราๆค่ะ หนึ่ง ทำไมต้องรถยนต์ไฟฟ้า EV ย้อนกลับไปไม่กี่ปี รถยนต์ไฟฟ้ายังดูห่างไกล แต่ตอนนี้สถานการณ์เปลี่ยนไปเยอะมากเลยค่ะ รักโลกลดมลพิษ ข้อนี้ชัดเจนที่สุด เพราะ EV ช่วยลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ได้อย่างมหาศาล ทำให้เมืองของเราอากาศสะอาดขึ้น ปอดเราก็จะดีขึ้นด้วย ทั่วโลกกำลังหันมาให้ความสำคัญกับสิ่งแวดล้อมมากขึ้นเรื่อยๆ ค่ะ ประหยัดค่าใช้จ่าย แม้ราคาเริ่มต้นของ EV อาจจะสูงกว่ารถยนต์น้ำมันเล็กน้อย แต่ในระยะยาวแล้ว ค่าใช้จ่ายในการเชื้อเพลิงถูกกว่ามาก โดยเฉพาะบ้านเราที่มีค่าไฟต่อหน่วยไม่แพงเท่าไหร่ แถมค่าบำรุงรักษาก็น้อยกว่า เพราะชิ้นส่วนเครื่องยนต์ซับซ้อนน้อยกว่ามาก มาสมรรถนะยอดเยี่ยม ใครที่เคยลองขับ EV จะรู้เลยว่ารถพวกนี้มีอัตราเร่งที่จัดจ้านสุดๆ แรงบิดมาเต็ม ตั้งแต่เหยียบแป้น แถมยังขับนุ่มเงียบ ไม่มีเสียงเครื่องยนต์ดังรบกวนเลยค่ะ เหมือนได้ประสบการณ์ขับรถแบบใหม่เลยนะ นวัตกรรมแบตเตอรี่ เทคโนโลยี แบตเตอรี่พัฒนาเร็วมาก ทำให้วิ่งได้ไกลขึ้น ชาร์จเร็วขึ้น และราคาก็ถูกลงเรื่อยๆ ค่ะ ลืมภาพ EV ที่ต้องชาร์จบ่อยๆ ไปได้เลย มีการคาดการณ์จากหลายสำนักนะคะว่า ตลาดรถยนต์ไฟฟ้าทั่วโลกจะเติบโตอย่างก้าวกระโดด บางรายงานบอกว่าอาจจะเติบโตเฉลี่ยปีละกว่า ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ไปอีกหลายปีข้างหน้าเลยทีเดียวค่ะ ลองคิดดูนะคะว่า ถ้าวันนี้เราไม่เข้ามาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของการเติบโตนี้ เราจะพลาดโอกาสอะไรไปบ้าง สอง ไม่ใช่แค่ไฟฟ้า แต่ต้องอัจฉริยะด้วย Smart Automotive Technology รถยนต์ในอนาคต จะไม่ใช่แค่พาเราไปไหนมาไหนได้อีกต่อไปแล้วค่ะ แต่มันจะกลายเป็นสมาร์ทโฟนติดล้อของเราเลยทีเดียว หรืออาจจะเรียกได้ว่าเป็นห้องนั่งเล่นส่วนตัวที่ขับเคลื่อนได้ด้วยตัวเอง ระบบขับขี่อัตโนมัติ Autonomous Driving อันนี้คือไม้เด็ดเลยค่ะ รถยนต์ที่ขับเคลื่อนได้เอง ไม่ต้องใช้คนขับเหมือนมีโชเฟอร์ส่วนตัวตลอดเวลา เทคโนโลยีนี้กำลังถูกพัฒนาอย่างเข้มข้น มีตั้งแต่ระบบช่วยขับขี่ที่ช่วยเบรกอัตโนมัติ หรือช่วยจอดไปจนถึงการขับขี่อัตโนมัติ เต็มรูปแบบ ลองนึกภาพเวลาเราเดินทางไกลๆ เราสามารถพักผ่อนดูหนังทำงาน หรือแม้กระทั่งนอนหลับได้ในรถ มันจะเปลี่ยนไลฟ์สไตล์เราไปเยอะมากเลยค่ะ การเชื่อมต่ออัจฉริยะ Connectivity รถยนต์จะเชื่อมต่อกับทุกสิ่งรอบตัว ไม่ว่าจะเป็นสัญญาณจราจรรถคันอื่น หรือแม้แต่บ้านของเราเอง ทำให้การเดินทางปลอดภัยขึ้น ลดอุบัติเหตุและสะดวกสบายมากขึ้น ความบันเทิง และข้อมูลในรถ ภายในรถ จะเต็มไปด้วยหน้าจอ และระบบข้อมูลความบันเทิงที่ครบครัน เราสามารถประชุมออนไลน์ ดูซีรีส์ เล่นเกม หรือแม้กระทั่งสั่งอาหารจากในรถได้เลยค่ะ เซ็นเซอร์ และ เอ ไอ สุดล้ำ เบื้องหลังความอัจฉริยะเหล่านี้ คือ เทคโนโลยี เอ ไอ ปัญญาประดิษฐ์ เซ็นเซอร์ต่างๆ เช่น กล้อง เรดาร์ ไลดาร์ ไลดาร์ และชิปประมวลผลประสิทธิภาพสูงที่ทำงานร่วมกันอย่างซับซ้อน เพื่อให้รถสามารถรับรู้สภาพแวดล้อม และตัดสินใจได้อย่างแม่นยำ ตลาดของยานยนต์อัจฉริยะนี้ก็ใหญ่ไม่แพ้กันเลยนะคะ บางการวิจัยคาดการณ์ว่ามูลค่าตลาดของเทคโนโลยี ขับขี่อัตโนมัติเพียงอย่างเดียว อาจจะสูงถึงหลายแสนล้านดอลลาร์สหรัฐอเมริกา ภายในปี สองพันสามสิบ ค่ะ ทำไม DRIV ถึงเป็นตัวเลือกที่ชาญฉลาด ทีนี้ กลับมาที่ DRIV ของเราค่ะ อย่างที่บอกไปว่าอุตสาหกรรมนี้มันใหญ่ และมีผู้เล่นเยอะมาก ตั้งแต่บริษัทรถยนต์ ยักษ์ใหญ่ ผู้ผลิตแบตเตอรี่รายใหญ่ บริษัทผลิตชิปเซ็ตที่ใช้ในรถยนต์ หรือแม้แต่บริษัทซอฟต์แวร์ที่พัฒนา เอ ไอ สำหรับการขับขี่อัตโนมัติ การที่เราจะไปเลือกหุ้นแต่ละตัวเนี่ย เป็นเรื่องที่ค่อนข้างยาก และต้องใช้ความเชี่ยวชาญมากๆเลยใช่ไหมคะ แต่ DRIV เนี่ยเข้ามาแก้ปัญหานี้ให้เราได้ค่ะ มันคือการลงทุนในแนวคิดหลักของอุตสาหกรรมนี้ทั้งหมด โดยไม่ต้องกังวลว่าจะต้องมานั่งเดาว่าบริษัทไหนจะรุ่ง บริษัทไหนจะร่วง DRIV จะลงทุนในบริษัทต่างๆ ที่เป็นผู้นำในตลาดรถยนต์ไฟฟ้า และเทคโนโลยี ยานยนต์อัจฉริยะทั่วโลก ซึ่งอาจจะรวมถึงบริษัทที่ผลิตรถยนต์ไฟฟ้า บริษัทผลิตชิ้นส่วนสำคัญอย่างแบตเตอรี่หรือมอเตอร์ไฟฟ้า บริษัทที่พัฒนาเซ็นเซอร์และซอฟต์แวร์สำหรับรถขับเคลื่อนอัตโนมัติ หรือแม้แต่บริษัทที่สร้างโครงสร้างพื้นฐานสำหรับสถานีชาร์จค่ะ การลงทุนผ่าน อี ที เอฟ แบบนี้ทำให้เราได้ประโยชน์จากการเติบโตของอุตสาหกรรมโดยรวมค่ะ เหมือนเราได้ขึ้นรถไฟความเร็วสูงขบวนนี้ไปพร้อมๆกับผู้นำในตลาดหลายๆเจ้าเลยค่ะ สำหรับนักลงทุนที่อาจจะยังไม่เคยลงทุนในกลุ่มเทคโนโลยี หรือรู้สึกว่าการเลือกหุ้นรายตัวมันยากเกินไป DRIV จึงเป็นเหมือนสะพานที่ทำให้คุณสามารถก้าวเข้าสู่โลกของการลงทุนในอนาคตได้อย่างมั่นใจ จากคนที่อาจจะไม่มีความรู้ลึกซึ้ง Zero ก็สามารถเป็นส่วนหนึ่งของโอกาสอันยิ่งใหญ่ Hero นี้ได้เลยนะคะ แน่นอนว่าการลงทุนมีความเสี่ยงเสมอค่ะ อุตสาหกรรมรถยนต์ไฟฟ้า และยานยนต์อัจฉริยะก็มีทั้งการแข่งขันที่สูง การเปลี่ยนแปลง ด้านกฎระเบียบ หรือแม้แต่ปัญหาเรื่อง โครงสร้างพื้นฐาน แต่ด้วยภาพรวมของการเติบโตของเทคโนโลยีที่ก้าวหน้าไปอย่างไม่หยุดยั้ง และความต้องการของผู้บริโภคที่เปลี่ยนไป เราเชื่อว่านี่คือเทรนด์ที่แข็งแกร่ง และจะเป็นการลงทุนที่ยั่งยืน ในระยะยาวค่ะ อย่ารอให้โอกาสแห่งอนาคตนี้ผ่านไปนะคะ การเป็นเจ้าของอนาคตยานยนต์อัจฉริยะและรถยนต์ไฟฟ้าไม่ใช่เรื่องไกลตัวอีกต่อไป เพียงแค่ทำความเข้าใจ และเลือกเครื่องมือที่ใช่ อย่าง DRIV ที่เรานำมาแนะนำในวันนี้ ก็สามารถเปลี่ยนคุณให้เป็นนักคิดมั่งคั่งที่ทันโลก และคว้าโอกาสได้แล้วค่ะ ขอบคุณทุกคนมาก ๆ นะคะ ที่อยู่ด้วยกันจนจบ ถ้าฟังแล้วชอบฝากกดไลค์ ถ้าใช่ฝากกดแชร์ และกดติดตาม Subscribe กันไว้เลย จะได้ไม่เจอกันช้าไปในตอนหน้า มีอะไรคอมเมนต์คุยกันได้นะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ